สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวที่เกี่ยวกับประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 943 ลูกบุญธรรมเจ้าฟ้า วินาทีน้ำตาซึมครั้งเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ทรงรับสั่ง ป้าจะรับได้ไหมถ้าหนูจะรับเขาเป็นลูกบุญธรรมทำเอาประชาชนที่ได้เห็นได้ฟังคลิปถึงกับน้ำตาไหลเลยทีเดียว กับเหตุการณ์เรื่องราวสุดประทับใจ ครั้งวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2560 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เสด็จไปยังโรงเรียนฝายกวางวิทยา ตำบลฝายกวาง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เพื่อทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยงานแพทย์เคลื่อนที่ มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว ประจำจังหวัดพะเยา ที่โปรดให้ทำการตรวจรักษาผู้ป่วยในพื้นที่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี มีพระดำรัสรับบุตรของผู้ป่วยนำเฝ้าเป็นลูกบุญธรรม ในโอกาสที่เสด็จเยี่ยมหน่วยแพทย์พอสว ณ โรงเรียนฝายกวางวิทยาคม อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ยังความปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ โดยมีรับสั่งว่า ป้าไม่ต้องกังวลเลย หนูจะให้ทุนเลย คือทันทีที่จะต้องจ่ายเอง ส่วนนั้นหนูจะจ่าย และเอาอย่างนี้ไม่ทราบว่าคุณป้าจะรับได้ไหม ถ้าหนูจะรับเขาเด็กคนนี้เป็นลูกบุญธรรมของหนู หนูจะเลี้ยงเขาอย่างดีที่สุด หนูเชื่อว่าอันนี้เป็นสิ่งที่พ่อของหนู คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านก็คงทำอย่างนี้แหละ ท่านสอนหนูมาให้รักประชาชน
พ่อทั้งแม่ของพี่ สอนพี่มาว่าเกิดเป็นเจ้าต้องรับใช้ประชาชน พี่ก็อยู่เพื่องานนั้นแหละ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ